สิบตัน ปุ๋ยเอสคลาสของเขาดีอีหลี
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม โอ้โห เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าใช้แล้วเนี่ยเพิ่มผลผลิตให้กับคุณได้มากมายมหาศาลขนาดไหน เริ่มสนใจกันแล้วนะคะหยิบหยิบมาเลยค่ะปากกาหรือว่ากดโทรศัพท์มาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอ แล้วก็โทรมาพูดคุยได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านใดมีปัญหานะครับเกี่ยวกับยางพารานะครับท่านใดที่เพิ่งเริ่มปลูกนะครับ
ค่ะ
หรือท่านใดที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะจะถามว่าใส่ได้อีกหรือไม่นะครับสอบถามได้เลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากได้ผลผลิตที่เป็นอย่าง วี ที อาร์ ที่ได้ชมไปนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญโทรมาสอบถามได้เลยครับ
นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆ เราอยากให้คุณได้ลองใช้จริงๆ แล้วคุณจะแบบว่าติดใจรักแล้วอยากจะแบบบอกต่อว่านี่แหละ อย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเอ่อเรื่องของการค้าเสรีมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของคุณสมบัตินะคะของปุ๋ยอินทรีย์สกัด
ใช่
S-Class ของเราค่ะว่ามีกี่สูตรนะคะแล้วก็ใช้ยังไงได้บ้างค่ะ
ครับ ก็จะมีสามสูตรนะสำหรับปุ๋ยเม็ดนะครับ
ค่ะ
จะเป็นสูตรของยางพารานะครับ
ค่ะ
สูตรของปาล์มน้ำมันนะครับสูตรของพืชสวนพืชไร่
ค่ะ
ซึ่งก็ใช้ได้กับผักผลไม้นาข้าวทั่วไปนะครับ
อ่า ค่ะ
แต่ทีนี้ปุ๋ยน้ำนะฮะปุ๋ยน้ำของเราเนี่ยจะมีสูตรเดียว
ค่ะ
ซึ่งสามารถใช้กับทุกชนิดพืชนะครับเนื่องจากเป็นอาหารที่ให้ทางใบเลย
ค่ะ อืม
คราวนี้มาพูดถึงว่าการใช้ปุ๋ยของเรากับยางพาราเนี่ยใช้อย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าในยางที่ให้ผลผลิตมานานหรือยางที่มีอายุมากนะครับบางคนก็ใส่ครึ่งกิโลถึงสามกิโลแล้วแต่อายุของยางนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่โดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยนะฮะหนึ่งไร่เราใช้แค่ห้าสิบกิโล
ค่ะ
เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้อันนั้นคือการบำรุงในเรื่องของต้นนะครับ แล้วก็บำรุงในเรื่องของใบนะครับทีนี้ปุ๋ยน้ำทำไมต้องใช้นะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราเยอะ
ค่ะ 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 มา
นะครับยางให้ผลผลิตน้อยเพราะท่อน้ำยางเนี่ยมันถูกรัดอยู่นะครับดังนั้นใช้ตัวนี้ฉีดพ่นหน้ายาง
อืม
ช่วยในเรื่องของการกำจัดเชื้อราที่หน้ายางนะครับฉีดไปแล้วจะทำให้หน้ายางนิ่มนะฮะกรีดง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าน้ำยางเนี่ยมันจะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ทำให้เกษตรกรมีเงินมากขึ้นนะฮะ
มา ค่ะ นะคะ คือไม่ใช่แค่เพิ่มขึ้น คุณภาพนี่ก็เต็มเปี่ยม
ดีขึ้นด้วยใช่
ดีขึ้นด้วยนะคะ ฟังดูแบบนี้แล้วอย่าลืมนะคะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ จริงๆก็โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องๆมาดูกันเลยค่ะว่ารับรองว่าใช้ของเราแล้วไม่ผิดหวังจริงๆ
ใช่ ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีการันตีคุณภาพด้วย
ครับ ใช่
นะคะอ่ะนอกเหนือจากเรื่องของยางพาราแล้วเนี่ย โดยทั่วๆไปก็แล้วกันนะคะ การทำการเกษตรเนี่ย ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารแบบธรรมชาติ หรือว่าเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์สกัด เอสคลาสของเรา มันจะมีผลดีต่อการทำเกษตรโดยภาพรวมยังไงบ้างคะ
ภาพรวมง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยสภาพแวดล้อมจะดีขึ้น
ค่ะ
ถูกไหม เพราะเราไม่มีการใช้เคมีนะครับ
อืม
อันดับที่สองคือดินจะดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ดินดีขึ้นเนี่ย เมื่อดินดีขึ้นเนี่ย การดูดซึมของต้นไม้ดีขึ้น ในการใส่ปุ๋ยแต่ละครั้งยิ่งใช้ดินยิ่งดีเท่าไหร่ในการใส่ปุ๋ยจะน้อยลง
ค่ะ อืม
ทำให้เราประหยัดต้นทุนในตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
น้ำนะฮะก็ไม่มีอันตรายต่อเคมีที่ลงไปนะสัตว์น้ำระบบนิเวศก็ดีขึ้นนะครับสุขภาพดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วลดต้นทุนได้มากขึ้นในขณะที่ผลผลิตมากขึ้นตรงนี้เนี่ยเงินที่ได้ผมถามว่ามันเป็นเงินของใครนะครับมันก็เป็นเงินที่คืนกลับให้กับเกษตรกรถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม นะคะ ก็ดีขึ้นในตั้งแต่แรกเลยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็
ทั้งระบบ
ทั้งระบบนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ ในเรื่องของคนที่ใกล้ชิดกับ เอ่อ การทำการเกษตรอย่างตัวเกษตรกรเองนะคะ ดีขึ้นนอกเหนือจากผลผลิตดีขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาในเรื่องร่างกายดีขึ้นด้วยไหมคะ
ดีขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าการลดการใช้เคมีเนี่ยนะครับทำให้เกษตรกรมีเขาเรียกว่าคือผมเชื่อว่าท่านที่ปลูกเนี่ยก็ต้องทานอะไรของท่านเองบางส่วนอยู่แล้วนะครับอันนี้นอกจากจะใช้กับพืชสวนพืชไร่แล้วเนี่ยผักผลไม้นะครับที่ปลูกริมรั้วริมบ้านเราใช้ได้นะนะครับก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับที่สำคัญปลอดสารพิษเมื่อท่านรับประทานอาหารที่ปลอดสารพิษเข้าไปร่างกายท่านก็จะแข็งแรงนะครับแล้วก็ในการลดการใช้สารเคมีเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยห่างไกลนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
กับสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็จะช่วยให้เกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับไม่ต้องไปเสียเงินนะฮะในการรักษาโรคเบาหวานมั่งโรคมะเร็งมั่งนะบางคนเป็นมะเร็งต้องตัดขา
อืม อืม ค่ะ โอ้โฮ
ถามว่าขาข้างหนึ่งเนี่ยคุณจะขายผมกี่บาทคุณกล้าขายผมไหมผมเชื่อว่าไม่ขายหรอกจริงไหม
อืม ต้องบอกว่าขาข้างหนึ่งนี่ <laughs> มัน มันไม่คุ้มต่อการเสี่ยง เพราะว่าเนี่ยเราเป็นโรคมะเร็งจากการบริโภคอาหารแค่เพราะว่าเราไม่ใส่ใจ หรือว่าคิดน้อยเกินไปหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ฮะ
ทีนี้เราจะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆกับเกษตรกรนะคะ ที่บางทีเนี่ยใช้ปุ๋ยที่เป็นสารเคมีเนื่องจากว่าเห็นว่ามันได้ผลผลิตเยอะนะคะยังไงให้เขาเปลี่ยนมาใช้เนี่ยปุ๋ย
อือฮึ
อินทรีย์สกัด S-Class ของเราที่มันแบบเป็นธรรมชาติ
อันดับแรกเนี่ยอยากให้ท่านเปลี่ยนความคิดก่อนนะครับถามว่าปัจจุบันเกษตรกรหลายท่านนะส่วนมากมีหนี้สิน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะถ้าท่านคิดว่าทำแบบเดิมดีอยู่ทำไมวันนี้ท่านยังเป็นหนี้นะฮะพูดง่ายๆทำไมยังจนอยู่นะครับดังนั้นตรงนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่จะสามารถช่วยท่านเนี่ยปลดเปลื้องหนี้สินได้เนื่องจากเป็นการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตนั่นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ลดต้นทุนที่ว่าก็คือพอเราใช้ไปแล้วอย่างที่คุณนัทบอกคือใช้ไปเนี่ยพอดินดีขึ้นเราก็ต้องไม่ต้องซื้อเยอะแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถทำการเกษตรโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามาใช้อันนี้แบบเยอะแล้วแล้วก็ผลผลิตดีขึ้นด้วยแล้วก็ตามมาด้วยไม่จำเป็นที่เขาเรียกว่ามียาป้องกันศัตรูเพราะว่าตัวนี้เนี่ย
ใช่ ใช่ไม่ต้องใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชมากมายนะครับตรงนั้นคือต้นทุนที่สูงมากนะมาพร้อมโรคภัยไข้เจ็บอีกต่างหาก
ค่ะ อืม อย่างที่คุณนัทบอกนะคะว่าอยากจะให้เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองว่าการใช้สารเคมีเนี่ยไม่ดีต่อตัวเราจริงๆแล้วก็ไม่ดีต่อคนที่กินนะคะต่อคนที่แบบว่าอยู่ใกล้ชิดด้วยลองดูนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆโทรเข้ามาได้เลยนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรึกษาปัญหาทางด้านการเกษตรวิธีการใช้ใช้ยังไง นะคะหรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายสนใจโทรเข้ามาเลยนะคะกับปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class เดี๋ยวส่งคุณผู้ชมค่ะไปชมนะคะ วี ที อาร์ ของเรานะคะในการขยายให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าเป็นยังไงบ้างไปชมกันค่ะ
จากการรายงานการสำรวจขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่า ประเทศไทยมีเนื้อที่ทำการเกษตรอันดับที่ สี่สิบแปด ของโลก แต่ใช้ยาฆ่าแมลงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ใช้ยาฆ่าหญ้า ปุ๋ยเคมี และฮอร์โมนเป็นอันดับสองของโลก เกษตรกรต้องมีปัจจัยการผลิตที่เป็นสารเคมีสังเคราะห์ในการเพาะปลูก ทำให้เกิดการลงทุนสูงและเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ราคาผลผลิตในรอบ ยี่สิบ ปีไม่ได้สูงขึ้นตามสัดส่วนของต้นทุนที่สูงขึ้น จึงมีผลให้เกษตรกรขาดทุน มีหนี้สิน และหลายรายมีหนี้สินที่ไม่สามารถชำระได้ การเกษตรอินทรีย์คือไม่ใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดๆ จะเป็นหนทางของการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ เมื่อมีการใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงมาก ทำให้ผักผลไม้มีสารพิษเจือปน คุณภาพลดลง รสชาติเปลี่ยนไป และยังเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ผลผลิตจึงไม่เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาตกต่ำแต่ต้นทุนสูง รายได้ไม่พอกับรายจ่าย เกษตรกรยากจนไม่มีเงินซื้อปุ๋ย แต่ยังต้องทำการเกษตรอยู่ จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเครดิต ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปุ๋ยคุณภาพต่ำ และยังคงติดยึดในปุ๋ยเคมี ทำให้ได้ผลผลิตลดน้อยลง ผลผลิตไม่ได้มาตรฐาน ขายไม่ได้ราคา ส่งออกไม่ได้ ทำให้เกษตรกรยากจนลงไปอีก
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ใช้ปุ๋ยครั้งใด นึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
ผมดึงมีดไม่ทันแล้วมันไหลอาบมีดเลย เอ็ดขาดสุดยอดครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคราวนี้เนี่ยนะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเริ่มมั่นใจนะคะแล้วก็อยากจะลองใช้โทรกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้คุณนัทค่ะฝากถึงปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ให้กับเกษตรกรหรือคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับปุ๋ยอินทรีย์สกัด เอสคลาสนะครับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับเนื่องจากเป็นการสกัดธาตุอาหารดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านได้ลองใช้นะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนไปโลกก้าวหน้ามากขึ้นดังนั้นเกษตรกรก็จะต้องมีรู้จักการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลผลิตเช่นเดียวกันนะครับนอกจากเพิ่มผลผลิตในด้านปริมาณแล้วเราก็ต้องเน้นในเรื่องของคุณภาพเช่นเดียวกันเพื่อนะครับสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้นะครับวันนี้นะฮะเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกท่านนะฮะจะได้ลองใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
เอสคลาส ของเราครับ
นะคะโทรกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ได้ด้วยสำหรับคนที่สนใจอยากจะตั้งร้านหรืออยากจะแบบว่าแหมใช้ดีแล้วบอกต่อรีบๆกันเลยแล้วกันนะคะ
ใช่ นะครับ
โทรกันมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
และสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาอยู่นะครับใช้เคมีเนี่ยมีผลเสียเยอะเหลือเกินนะครับไม่สามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะครับโทรมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเราได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับ
นะคะ ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ฟังดูแล้วอาจจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นนะคะ จากการเนี่ยเกษตรกรใช้ พอใช้แล้วดีนะคะ ผู้บริโภคใช้แล้วก็ดี สังคมหรือว่าหมู่บ้านตรงนั้นก็ดีขึ้น ขยายจนเป็นแบบชุมชน แล้วก็กลายเป็นประเทศของเราเนี่ยแหละ ก็จะแบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้น คนเดียวไม่ได้ต้องช่วยกันหลายๆคนนะคะโทรกันเข้ามาเยอะๆ
ใช่ ใช่ครับ
เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ไหนแน่ก็ต้องขอบคุณพี่นัทนะคะ ของเรามากๆมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร แล้วก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างปุ๋ยอินทรีย์สกัด เอสคลาส ให้ได้ทำความรู้จักกัน เพราะฉะนั้น ไม่ได้นะคะ ที่จะต้องแบบว่าโทรเข้ามาเป็นพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ
พลาดไม่ได้อืม
เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้ากับรายการ
ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ